สวัสดีครับผมหมอไข่นะครับวันนี้ จะมี ไม่ได้จะมีหรอกเล่นขาให้ดู หมดมุกหมดมุกคือเทคนิคอะไรสอนไปหมดแล้วแต่ทีนี้จะให้ดูว่าเวลาผมเล่นเนี่ยมัน แบบจริงๆเลยนะแบบจนจบโปรแกรมของผมเลยนะว่า อารมณ์มันเป็นยังไง feeling เป็นยังไงก็วันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่น อ่ะบอกไว้ก่อนตรงเนี้ยเขาเรียกหน้าขาตรงเนี้ยเขาเรียก quad ใช่ไหมแล้วก็มันจะมี hamstring hamstring ก็คือด้านหลังตรงนี้ตรงนี้ hamstring แล้วก็ก้น อ่าน่องน่องเอาไว้ก่อนนะคือผมบอกเลยว่าผมจะเป็นคนเล่นแยกแต่ hamstring อ่ะผมเล่นไปแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเล่นแค่ quad ล้วนๆเลย quad ก็คือเนี่ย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 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแต่วันนี้เนี่ยอ่าวันนี้เราจะไม่เล่นหนัก มันจะคุณผู้ชมสามารถเอาไปเล่นตามได้ คือจะเน้นจำนวนหมดเลยซึ่ง เวลาผมเล่นจำนวนเนี่ย ผมจะเล่นผมใช้คำว่าสี่จตุรเทพนะสี่จตุรเทพผมก็จะมี leg extension แล้วก็ squat squat เนี่ยคุณผู้ชมจะเล่นเป็นสมิธหรือว่า บาร์ไอเป็นเป็น bar free weight ก็ได้นะแล้วก็มี leg press แล้วก็ hack squat เนี่ยส่วนตัวผมเรียกว่าสี่จตุรเทพเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่นให้ดู high rep ก็คือเน้นจำนวนแต่ผมเนี่ยจะเล่นเน้นประมาณสักยี่สิบขึ้นไปนะยี่สิบทีขึ้นไปอันดับแรกก็เดี๋ยวต้องมา warm ก่อน เริ่มเล่น leg extension ผมบอกเลยว่าผมต้องเริ่มเล่นด้วย leg extension เพราะว่าผมไปผ่าเข่ามาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย แล้วถ้าใครถามว่าผ่าเพราะเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังขาดไม่ใช่นะผมขาดตรงนี้ ด้านข้างเพราะว่าถ้าเกิดผมไปเล่น squat ก่อนหรือ hack squat ก่อนเนี่ยผมจะเจ็บเข่า แต่คุณผู้ชมจะไป adapt เล่นพวกนี้ก่อนก็ได้นะแต่ได้ผมแนะนำอ่ะเล่นตัวนี้ก่อนโอกาสบาดเจ็บมันต่ำมากเลยเพราะว่ามันเหมือนเราได้ warm quad แบบสุดๆเลยก็ warm สองเซตแล้วก็เล่นจริงสี่เซต อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คือตอนเล่นเนี่ยผมจะ ให้ความสำคัญกับการ ถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อให้เยอะที่สุดนะครับการที่เราจะถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อเยอะที่สุดคืออะไรคือเราต้องเล่นเต็ม movement ของมันผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง leg extension ใช่ไหมคือคุณต้องเล่นแบบเนี่ยขึ้นสุดแล้วลงอย่างเงี้ยลงให้สุดเนี่ยขึ้นให้สุดเห็นป่ะมันจะทำงานหมดเลยเนี่ย คือบางคนเนี่ยผมเห็นเล่นเนี่ยเนี่ยเตะอยู่เงี้ย แต่ถามว่าถ้าเล่นจนหมดแรงแล้วเราเตะได้แค่เนี้ยมันก็ไม่ผิดแต่หมายถึงว่าตอนแรกๆพยายามเน้นให้มัน ถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อเยอะที่สุดเพราะว่าผมบอกก่อนว่าตอนหลังๆอะต่อให้เราจะโกงเตะได้แค่เนี้ยคือมันล้าไปแล้วยังไงมันก็เข้าแต่สำคัญที่สุดเลยคือตอนที่เริ่มเนี่ยแต่นี่ผม warm นะก็ warm ยี่สิบก็ไม่หนักมาก เออ เออ แต่ high rep หรือเน้นจำนวนของผมเนี่ยมันก็ ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะก็ประมาณสัก เนี่ยหกสิบโล ผมจะเตะประมาณสักสามสิบทีสี่เซตนะครับถามว่าเล่นขาเนี่ยพักนานขนาดไหนสำหรับผมแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเอาคุณภาพนะจริงๆแล้วต่อเซตอะ พักเลยสัก สามนาทีถึงห้านาทีก็ไม่ผิดนะครับมันมันคือเอาให้มันฟื้นก่อนนะเราเน้นคุณภาพในการเล่นดีกว่าคือเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าการพักน้อยแล้วเหนื่อยเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราพัฒนาไวแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณภาพในการเล่นของเราอ่ะมันไม่ได้ เออก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นให้ดูเลยกัน เดี๋ยวดูนะตอนนี้ มันเป็นภูมิแพ้เดี๋ยวพอเล่นขาเสร็จนะจมูกโล่ง แล้วก็ถ้าไม่ไหวสามารถพักได้ตลอดนะไม่ซีเรียส
Eleven, round thirteen.
ก็นี่นะครับ เล่นท่าแรกเสร็จไปแล้ว จริงๆถ้าใครเล่น leg extension ท่าแรกอะผมบอกเลยแม่งนรกมาก ก็ต่อไปก็เป็น squat แต่ผมจะเล่นสมิธนะ ก็ผมจะเล่นข้างละสี่สิบโลขาแคบแต่ผมบอกก่อนว่าเวลาเล่น high rep อะ ขาแคบ คุณต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยของผมคืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะแป๊บหนึ่งขอใส่เสร็จก่อน นี่ ตัวช่วยของผมคือนี้ เข็มขัดสำคัญมากเพราะว่าเวลาเล่น high rep อะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ core muscle ไม่แข็งแรงอะ บางทีขาคุณยังไม่หมดแรงและสิ่งที่มันหมดแรงคือหลังมันจะทรุด ก็ถ้าใครมีแล้วใช้ก็ดี แต่สำหรับผมจริงๆน้ำหนักเนี้ยคือสำหรับผมมันมันกลางๆมันไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มอาจจะเริ่มจาก free weight bar เปล่าหรืออันนี้สักสิบโลก็ได้ลองดูเพราะว่าปกติผมเล่นประมาณสี่แผ่นสามแผ่นอะไรเงี้ยก็เลย เล่นลดน้ำหนักมาครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าเล่นยังไง เอาเลย แล้วก็ squat นะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ผมบอกก่อนว่า เนี่ยตรงเนี้ยเวลาวาง squat อ่ะอย่าไปวางที่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นกระดูกตรงใต้คอเห็นปะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยให้มาวางที่ตรงนี้ เออตากล้องชี้หน่อยดิกระดูกตรงเนี้ย
กระดูกตรงนี้
ใช่อย่าไปวางที่ตรงนั้น
วางตรงนี้
เออให้วางที่ตรงนี้เออแล้วดูนะผมจะขาคือขาแคบแล้วลงแบบไม่ลึกมากอ่ะมันจะไปหน้าขาอย่างเดียวเลย ผมบอกแล้วอันนี้คือมันไม่ต้อง warm แล้วอันนู้นมัน warm มาสุดๆแล้วแต่ขาแคบผมประมาณนี้นะแล้วเปิดปลายเท้าออกหน่อยนึง จะไม่มีการเข่าหนีบเข้ามาอย่างนี้นะเข่าหนีบอย่างนี้ไม่มีนะ ไม่พูดแล้วเหนื่อย แม่งเอ้ย โอ้ จริงนะใครบอกเล่นหนักแล้วทรมานนะลองเล่น high rep ดูบอกเลย คนละเรื่อง นี่มึงท่าที่สองไหม เหลืออีกสองจตุรเทพ มาถึงท่าที่สามแล้วนะครับแต่ leg press เนี่ยผมบอกก่อนว่า ผมจะเล่นขากว้างเพราะว่าผมจะเน้นให้มันได้ก้นด้วยแต่เราเล่นมาสองท่าใน leg extension แล้ว squat ขาแคบแล้วยังไงหน้าขาก็โดนเพราะว่ามันล้าเข้าใจป่ะว่ามันล้ากว่าตรงเนี้ยยังไงมัน มันมันล้ากว่าเดิมแน่นอนอ่ะเดี๋ยวดูมุมผมนะ ผมจะลงลึกมากแล้วก็เน้นเล่นแบบเน้นเล่นยี่สิบครั้งสี่เซตอย่างเมื่อกี้ squat เล่นไปยี่สิบสี่เซตถูกป่ะอันนี้ก็เล่นสี่เซตอ่ะมาดูมุมขา นี่ผมจะวางไม่สูงมากเพราะว่าขาผมมาค่อนข้างสั้นอ่ะผมเตี้ยพูดง่ายๆเลยนี่ผมจะเอาขาเอาเอาไปเท้าเข้ามาเอ้ยเอาส้นเท้าเข้ามาอย่างนี้เลยนะผมไม่วางอย่างนี้นะผมวางอย่างนี้อ่ะดูนะแล้วตอนเล่นนะ จะเน้นถ่ายน้ำหนักลงไปมากๆเลยคือเน้นเนี่ยผมจะลงอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วถีบขึ้น แล้วเวลาขึ้นอ่ะอย่าขาล็อกอย่างนี้เคยเห็นคลิปที่คนขาหักไหมเขาขึ้นไปแล้วขาล็อกอย่างนี้แต่ถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยค่อยพักเออ ไม่พูดแล้วเหนื่อย แต่วันนี้แรงผมมันเหลือผมเล่นเซตละยี่สิบห้า คือจริงๆมันไม่ต้อง fix นะว่ายี่สิบเลยถ้าคุณเล่นไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเล่นได้ต่ำกว่าสิบเนี้ยถอดน้ำหนักออกถ้าสักยี่สิบแล้วมันยังไม่ปวดก็เล่นไปแล้วเซตหน้าค่อยเพิ่มน้ำหนักเอาแต่ผมว่าอันนี้ยี่สิบห้ากำลังดี อย่าไปทฤษฎีกับมันมาก เล่นกล้ามคือเล่นให้มันหมดแรงแค่นั้นแหละ หมดแรงในแบบที่เรา control มันได้นะ เครื่องสุดท้ายนะครับ จตุรเทพที่สี่ก็เป็น hack squat อันนี้เป็นเครื่องขวัญใจผมเลยก็ใครที่อยากเน้นสร้างไปที่ก้นนะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่ผมบอกก่อนว่า อันนี้ผมจะเล่นขาแคบแล้วก็ ลงไม่ลึกมากแล้วเพราะว่าผมเล่นก้นแยกไปแล้วจะเน้นให้มันโดน hamstring ด้วยแล้วก็หน้าขาด้วย ผมจะเล่นไต่น้ำหนักขึ้นคือเซตแรกเนี่ยจะเล่นแผ่นเดียว เครื่องนี้ไม่เล่น high rep เพราะว่าบอกนะเครื่องนี้ที่ไม่เล่น high rep เพราะว่า เราเล่นมาสามท่าหลังล่างมันล้าหมดแล้ว ถ้าเครื่องนี้เล่น high rep บอกเลยว่าหลังล่างคุณปวดแน่นอนต่อให้ใส่เข็มขัด support ก็เถอะ ผมจะเล่นแผ่นหนึ่งยี่สิบ สองแผ่นยี่สิบสามแผ่นสิบห้า สี่แผ่นสิบสองอันนี้คือ rate ของผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะลองไม่ไหวอาจจะเล่นเครื่องเปล่าก่อนแล้วอาจจะเพิ่มทีละสิบทีละห้าก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วคุณรู้สึกว่าปวดหลังล่างพอเลยไม่มีประโยชน์ที่จะฝืนไปให้มันบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงขาแคบ นี่ผมจะแคบอย่างนี้เลย จะเป็นมุมแบบค่อนข้างเป็นมุมแหลมนะ เออ นี่ ผมจะลงแค่นี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณเล่นอ่ะถ้าคุณอยากได้ก้นนะคุณจะลงเท่านี้ก็ไม่ผิดแต่เข้าใจว่าผมจะเน้นไปที่ hamstring แล้วก็หน้าขาก้นไม่เอาแล้วเพราะว่ามันยังปวดอยู่เลย ไปละ เซตสุดท้ายนะครับ ที่ ผมบอกก่อนว่าเซตเนี้ย สำหรับคนที่เข่าไม่ดีอย่างผมนะ ที่ save เข่านี่สำคัญมาก โคตรสำคัญ ช่วยได้เยอะ งั้นปวดเข่าแน่ เซตนี้ก็เล่นสิบสองนะครับสิบสอง ลงนิ่มๆ แม่งเลย จบแล้วนะวันนี้ก็ อันนี้เป็นการเล่นเน้นหน้าขานะ quad แบบ high rep high rep ก็คือเน้นจำนวน สำหรับใครที่ขาเล็กอยากเพิ่มขนาดด้านหน้าไปเงี้ย เอ้ย อันนี้มันจะพูดติดขัดนิดนึงนะเหนื่อยจริง ลองไปฝึกกันดูนะครับที่สำคัญเลย การเล่น สำหรับตัวผมนะอันนี้ทฤษฎีผมนะ จากประสบการณ์นะ การเล่นหนัก ตลอดผมมองว่ามันไม่ตอบโจทย์ มันสร้างกล้ามมันสร้างขนาดได้จริงแต่ มันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บผมมองว่า
นี่ข้าวไก่
<laughs> ข้าวผมใช่ไหมชอบเล่นหนักไหม
กินได้ปะ
กินได้ครับเอาเลยครับ <laughs> อ่ะอย่าลืมนะอย่าบ้าการเล่นหนักบางทีการเล่นจำนวน สุดท้ายแล้วมันคือ เล่นให้กล้ามเนื้อมันเฟลอะหมดแรงโดยที่คุณไม่บาดเจ็บ เออก็ยังไงนะสำหรับใครที่ สนใจ ติดต่อโฆษณาหรือว่า เทรนส่วนบุคคลหรือว่าเทรนออนไลน์นะ ที่ยิมนี้สามารถ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Line at studioaloha นะครับ เออแล้วก็ใครชอบคลิปก็ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ระแวงเลย ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับติดตามรับชมลองเอาไปเล่นกันดูสนุกเล่นขาอย่าไปกลัวมันเล่นแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้ว ครับ